แม่พ่อกับแม่มากแง่ข้างเลย
เย็นก้อยจนคืออายแม่ของน้องบ่เลี้ยว ใจว่า จะพี่เจ้าผู้มา เจ้า
โอ้ยอายมากก็อายอยากอายนาให้แล้วก็นาไม่ตีไปเยี่ยมเยียนนาเขา
การดาปากบ่ได้น้ำตาลังทั่วโต ยกประตูขึ้นมา ปิดเลยทางลง
หลวงลุงเอ้ยเบิ่งหนทางด้วย
ให้สมเพช
หยังการด่า
ให้ไอ้กาคืนบ้านเงินสาวให้สาว
ไอ้สิไปยุ่งของไหนจังสิบ่อยากอายคนไปใช้กับว่าเด็กวัดว่าเรากี่ทุกข์กี่ยากมันกี่ก้อนไงมันกี่ยาก
หัว ตะวันลงอ่อน น้องสิหอบอบ ไปนำอายให้พี่คอย ให้พี่คอย เด้อพี่เด้อ
การด่าเอ๋ยจังว่าฟังเด้อบัวไม่บัวบานการกอง อ้ายสมเพชรนี่คิดน้ำแต่น้องมาโนของขาดพลัง ได้แต่อุกอังเอานะเกินธรณีมีแต่โสกีคิดว่าเหตุนองว่าน้ำนอง
กันดาขอโทษ
จนว่าสองพวงแก้วอ้ายบวมบุ่มนุ่มนาวอ้ายบ่กินหอดเขาหรือน้ำแต่ละวัน เมื่อเศร้าเกิดสะบันม้อยมิ่งสวิงสวายพ่อกินง่ายนางเอ้ยอ้ายปวดหัวมัวเก่า คิดนำเล่าขี้เกียจเหลียงป่ากล้วยบง หัวใจจมมิงมิงปานหินก้อนละทวงว่า
สมเพชร เมื่อบ้านก่อน
เรื่องเศร้าอ้ายจักสิไปอยู่ทางไหน ว่าสิไปทำบุญน้ำเพิ่นกับพ่อมีโม
สมเพชร ให้อายไปค้อนด้วยตา อยู่เถียงหน้านำสามแสน พอตะวันแดงเองกันดานั่งกูนงฉันสิหอบหัวป่าไปนะ
สิไปจังไหนเพิ่นสิบ่ว่าเป็นลูกอากาศอยู่บ่แม่กับผัวนี่เจ้าสิเอาไผ แม่เป็นผู้มีบุญคุณเลี้ยงมาพะยายสิเป็นน้ำอายอายกับรับก็ได้เพราะว่าอายมาขอแล้วเพิ่นบ่เอาเจ้าสิไปน้ำอายเฮ็ดจังไดเพิ่นสิบ่ว่าพื้นนินทาเด้อ
อายเมื่อบ้านก่อนเรื่องนั้นกันดาตัดสินใจเอง
ข้างตูนของเสา อายสิไปรอทาน้ำทางทุ่งน้องสะแบงให้น้องแย่งลงกินเองพระไทยบา อายสิรอนางน้องในราตรีจังสิ ไปก่อน โชคดีพุทธในวุฒิมนิ่งขออวยพรลาจะตอนบอนห่างการด่าน้องสิอยู่ใส่ น้องแฟน อายอายไปเด้ออายบ่มีวาสนาอายเป็นคนจน อายเป็นคนจนที่ยันย่านห่างเงินกับว่ามีเงินสองบาทมาสิไปซื้อสร้างมันเลยห่างนั่งสาวสองสลึงสามไข่สี่ฝากไปหาเจ้าขั้นเอาผัวเฮ็ดให้การดาสิยานผ้าจนขั้นเอาผัวเฮ็ดห้าการดาสิผ้าให้ขั้นเอาผัวไทยไก่ขี้ข้านไปยามยาขั้นเอาผัวพ่อค้าสิผ้าลงทุนขึ้นให้สิมาว่าพื้นให้คิดก่อนมันครับจังสินี้ไปตามชายอ้ายสิมาเด้อโชคดีเด้อบ๊ายบาย
น้ำตาน้อง ไหล ลง น้ำตาปานย้อยยัง ทำไมเอิญสั่งนะ บาดหัวใจจนละอ่อนโอ้ ทรอน พร้อมลิขิตชัดแจง ที่แดง ทั้งสอง แค่ดาเมามัวคิดความน้ำตากุลา คิดความหลังข้างควรนา คือดังตาข้า กาดาบ่บ่ได้ มีแต่ให้ อยู่ และที่การพันใหญ่จะเดินตื่นบ่ยอมนอน หอบเอามนอยากดังมือ ดังคนที่เป็นบ้า เดินบนเวียนไปนา กับพื้นหันทางหลังพะวันเป็น สุข คุณพ่อแม่เลี้ยงจนนั้น กันดานะ อาผู้ น้องเจ้าผู้เพิ่น เดินลง ภาวะเต็มเป็นหนาวหนาวในในใจน้องจนเป็น ความและคนหากเป็นคือจังหนาวจังอ่อนน้ ได้บ่อิ่ม เจ็บเอาเสื้อเอาผ้า ผืนไข่ดุงแพ้สบายสิไปน้ำวัน ดังหมายใจว่า ตาจินใจลงเห็น แม่สิเป็นแนวใดใจน้องยังมัน นางลงเพียงการเจียงมือกระโดด พอไป หายไปพบเห็น ลูกทำผิดครั้งนี้อยากเป็นบาปปาปัง ลูกทำลายจิตใจพ่อแม่เด้อ อภัยดู ขันบ่ตายนะ สิคืน มาแทนคุณเจ้า สองคือพบเขาเป็น กราบลงเพียงใจเตือน ขออำลาพ่อแม่เจ้า กำจะเห็นเด้อยาตอง ขอลาใจไปก่อนเด้อ กำ เป็น ลูกลาแล้ว พ่อจ้า ลูกก็รู้อยู่แล้วคุณพ่อแม่น้อง จัดชลามาแขนสันซาบ่มีใด การลูกไปคราวนี้มานะอย่าเป็นห่วง ทุกครั้งห่วงลูกคงรับเปไปยับไข่ป่วยเป็น แม่จ้า แม่อย่าเจ็บอย่าไข้ การด่าของรับเอา ถ้ากะด่าบ่ตาย การด่าที่กลับขึ้นมาตอบแทนบุญคุณของคุณ ลาก่อนลูกนะ
พระพายสายลมตองสาดสายตาแลมอง คิ้วทองพลังคง ข้าเรือดันสูงส่งร้อยลิขิตที่แต่ประกายทองดันสางเสีย ถ้าว่าลอยแล้วลอกเลื่อนสะบัดเปลี่ยนเป็นดาวลอยสติคอยตะความเหงาเกิงขนังทุกคนอยู่ สมควรเลื่อนละเลยแกง แสงทอง พระพล เพิ่นยังว่าเดียดสัตว์ซองเป็นสีเผาเหลี่ยมสีทองอลามลุง เวลาเศร้าได้พอคอย เด้อแฟน เออ อีแม่ดวงใจให้เงินมาหมื่นหนึ่ง ใส่ว่าพระอาทิตย์เลยเปิดแอนเสีย ค่าน้ำค่าไฟค่าหอเปิดแอนเสีย แต่ว่าอีแม่เนี่ย เราเป็นคนบ่อึดบ่อยากเศรษฐีก็ว่าได้ในหมู่บ้านแห่งนั้น แต่ว่าเรื่องที่เรื่องฐานอีแม่เราได้โอนให้เปิดโอนให้สมชายเบิดทุกอย่างทุกแนว